Factorium CMMS หรือระบบบริหารจัดการงานซ่อมบำรุงรักษาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ระบบการบริหารจัดการงานซ่อมบำรุงได้สะดวกรวดเร็วแม่นยำ มีคุณภาพและลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรให้กับองค์กรได้อีกด้วยครับ Factorium CMMS ได้ทำการพัฒนาระบบจากเดิมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ให้มาเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อความสะดวกรวดเร็วและแม่นยำ ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้น Factorium CMMS ได้พัฒนาระบบฟังก์ชันการใช้งานมาจากระบบ ที พี เอ็ม หรือ Total Productive Maintenance ซึ่งถือว่าเป็นระบบหลักที่สำคัญที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของงานซ่อมบำรุงในปัจจุบันนี้ Factorium CMMS แบ่งฟังก์ชันการใช้งานเด่นๆออกเป็น สาม ส่วนคือ ฟังก์ชันงานซ่อมบำรุงรักษา ฟังก์ชันงานซ่อม และฟังก์ชันสต็อกอะไหล่ ปัจจุบันนี้มีบริษัทมากมายมากกว่า สี่พันหกร้อย แห่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Factorium CMMS อยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นะครับ ผมมีข้อเสนอดีๆมาฝาก หากเพื่อนๆมีความสนใจในผลิตภัณฑ์ของ Factorium CMMS สามารถสมัครเข้าใช้ฟรีได้เลยวันนี้นะครับ โดยทำการเปิด User ตามลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับ จากมูลค่าปกตินะครับ มูลค่า สามหมื่น บาท สมัครวันนี้ฟรี ย้ำนะครับว่าฟรี จากราคา สามหมื่น บาท สมัครวันนี้ฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับผม